ทองอ่ะหนึ่ง contract จะเท่ากับ ร้อย นะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อทองที่ 1 หลอตอ่ะ แปลว่าเรากำลังซื้อทองที่ ร้อย troy ounce คุณไปเทรดหุ้น Apple Apple เนี่ยราคา สองร้อย ถ้าเป็นตลาด spot คุณต้องควักเงิน สองร้อย ตรงๆ เข้าไปซื้อเลย หนึ่ง หุ้นเท่ากับ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ เออ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดฟิวเจอร์ คุณไปกด 1 หลอตสมมุติว่า 1 หลอตเท่ากับ ร้อย แชร์ คุณไปกด 1 หลอตบนหุ้น Apple ที่ราคา สองร้อย แปลว่าคุณกำลังซื้อหุ้น สองร้อย คูณ ร้อย เท่ากับ สองหมื่น หุ้น นึกออกไหมครับ ก็คือเอา สองร้อย คูณ ร้อย มันเยอะมากนะครับ อย่างทองหนึ่ง contract นะครับ เท่ากับ ร้อย troy ounce นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าให้ดูสูตรตรงนี้นะครับ ก็คือ price diff contract size นะครับ เท่ากับการคำนวณกำไรขาดทุน ดูนะ สมมุติว่าวันแรกนะครับ ในวันแรกเนี่ย อันนี้คือ time นะครับ วันแรกเนี่ย คุณซื้อทองที่ราคา สองพัน เป็น หนึ่ง สัญญา แล้วพอเวลาผ่านไปนะครับ ราคาทองเนี่ยขึ้นไป สองพันสิบอ่าแล้วคุณก็บอกว่าคุณตัดสินใจขาย ขายหรือว่าปิด position ที่ราคา สองพันสิบ ถ้าเกิดเอา สองพันสิบ มาลบกับ สองพันน่ะ มันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันจะเท่ากับ สิบ แต่ในโลกฟิวเจอร์คุณเทรดด้วย leverage คุณกดไป หนึ่ง สัญญานะครับ ถ้าคุณกด หนึ่ง สัญญาซื้อทองที่ สองพัน มันแปลว่าคุณกำลังซื้อทองอ่ะสองแสนดอลลาร์นะครับ